สวัสดีครับผมมูฮัมหมัดเป็นตัวแทนจากยันม่าร์ยะลาวันนี้เราจะมาสาธิตการถอดเปลี่ยนระบบหัวเจาะมาใส่บุ้งกีครับผมแล้วก็จากบุ้งกีกลับมาใส่ระบบหัวเจาะใหม่อีกครั้งด้วย ช่างยา ผู้ชำนาญการจากยันม่าร์ยะลาครับผมรับชมได้เลยครับ
เชิญ ครับผมสวัสดีครับ นะครับสิ่งที่ต้องเตรียมไว้นะครับประแจ เบอร์สิบเก้า ยี่สิบสองแล้วก็ยี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็ปลั๊กสองตัวนะครับอย่างแรกเลยนะครับต้องต้อง ตั้งให้อาร์ม ให้อยู่ฉากก่อนนะครับอยู่แนวฉาก
ให้ได้ฉากก่อนนะครับผมให้ได้ฉาก
แล้วก็มาใช้ เอาเบอร์สิบเก้านะครับตรงนี้นะครับ ปิดก่อนครับปิดวาล์วก่อนนะครับให้ เส้นเนี้ยอยู่
ขนาดเนี่ย
ขนาบกันนะครับสองข้างเลยนะครับ โอเคครับแล้วก็
เพื่อไม่ให้น้ำมันที่อยู่ในระบบไหลออกครับผม
ครับผมโอเคครับแล้วก็เอาเบอร์ยี่สิบสองกับยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบสองจับข้างบนนะครับ ยี่สิบเจ็ดจับข้างล่าง
เพื่อไม่ให้น็อตปลั๊กด้านบนหมุนตามครับผม
ครับผม ครับถอดเสร็จปั๊บเอาปลั๊กที่เตรียมไว้นะครับปลั๊กที่เตรียมไว้ปิดเลยนะครับ
ปลั๊ก
เพื่อไม่ให้ทรายเข้าไปข้างในสายแล้วก็ ไม่ให้ระบบ
น้ำมันที่อยู่ในระบบไหลออกมาครับ
ไม่ให้ระบบ นะครับ แล้วก็ใช้ประแจ ขันสักหน่อยก็ได้
ยี่สิบสองเหมือนเดิมครับผมยี่สิบสองกับยี่สิบเจ็ดเหมือนเดิมครับ
ให้มัน
แน่นๆไม่ให้ทรายเข้าในสายครับ
นะครับ สองข้างเลยนะครับ
เหมือนเดิมครับยี่สิบสองกับยี่สิบเจ็ดเหมือนเดิมครับผม
มือจะลื่นหน่อย
จะลื่นหน่อยครับมีน้ำมัน สายแตกไม่เป็นไรครับสายสองมีปัญหาอะไรครับ โอเค ปิด หัวปลั๊กเหมือนเดิมครับผม ไม่ให้น้ำน้ำมันในระบบหัวเจาะไหลออกครับ
ไม่ให้มันเสียระบบด้วยนะครับ
ถ้าทรายเข้านี่คือปลั๊กเสียครับผม สายเสียครับ
เรียบร้อยครับ
โอเค
แล้วก็เรามาปลดตรงนี้ก่อนเลยนะครับ
อ่าปลด
ตรงนี้นะครับมันจะมีลูกศรเขียนไว้แล้วนะครับปลดปั๊บ ดึงนี้ออกแล้วก็หมุนตาม อ่านะครับลองดูก่อนโอเคครับให้แน่ใจว่ามันหลุดนะครับ
ครับ
ก็แล้วมันขึ้นข้างบนได้เลยนะครับ ให้
ไม่เอี่ยมนะครับผม
ครับ อย่างแรกเลยนะครับติดเครื่องก่อนครับ โอเคครับ
นี่
ติดเครื่องเสร็จนะครับ
นี่ safety
ครับเปิดสวิตช์ตัวนี้ครับผมป๊อป โอเคแล้วก็เรามาหมุนตัวเข็มนาฬิกานะครับ โอเคครับ ครับข้างล่างจะทำการปลด
นี่ครับปลดแล้วครับผม เราต้องให้ตั้งปุ้งกีตั้งฉากกับอานด้านบนครับผม แล้วก็เราจะล็อก
ตั้งปุ้งกีฉากเสร็จปั๊บนะครับเราก็จะมาบิด สวิตช์อีกทีนะครับให้ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ครับ
เพื่อให้ระบบติดเหมือนเดิมครับผม นี่ครับ ติดแล้วครับผม
เสร็จนะครับแล้วก็เราก็ล็อกได้เลยนะครับ
ล็อก
ต้องหามุมที่ว่าตรงรูนะครับ อ่านะครับล็อกได้เลยเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็เราจะมาเปลี่ยน ใส่หัวเจาะอีกทีนะครับ
ใส่หัวเจาะใหม่ครับผมเราต้องมาบิด สวิตช์ด้านบนก่อนครับผม
ขันเหมือนเดิมนะครับ